ย้อนกลับไปไม่นานก่อนที่ทวีปไททาเนียจะล่มสลาย จุดเหนือสุดของทวีปไททาเนีย ปราสาทน้ำแข็งบิ๊กวีเซล โอ้ ดูเหมือนข้าจะเป็นคนแรกที่มาถึงนะ สุดท้ายแล้วความภักดีของข้าคือความอัจฉริยะที่สุด เหนือสิ่งอื่นใด
เจ้าโง่ เจ้าคือคนสุดท้ายต่างหากล่ะ
โอ้ ขอโทษที เหล่าพี่น้องสาวที่งดงามของข้า
เขาเพิ่งจะพูดว่างามละ
ก็อย่างทุกที ทุกคำเต็มไปด้วยการโกหก โอ้ ไม่เลย ข้าไม่เคยพ่นคำลวงเลยในชีวิต ข้าภูมิใจเลยนะ รู้ไหม เพราะเหตุใดข้าถึงเชื่อว่าท่านซอสเป็นผู้หญิงที่เหมาะสมที่สุดสำหรับท่านราชาอันเดส
ที่ขี้ฮกเมจิกพูดแบบนั้นก็เพราะว่า
ความรู้สึกที่แท้จริงมันตรงกันข้าม แมจิก เจ้าไม่พอใจข้าเพราะว่าข้าถอนทัพหรือไง ข้ามิกล้า ไม่มีทางที่คนอ่อนแออย่างข้าจะไม่ยอมรับผู้ทรงพลังเช่นท่าน ฮัตสึชิมะซาซาเอะอยู่ที่ไหน ข้าต้องขออภัยจริงๆ เราจับตัวเขามาไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ข้าได้วางแผนอื่นไว้แล้ว กรุณารออีกสักนิดเถิด ท่านราชาอันเดส ทำไมเจ้าทำพลาด เขาเจ้าเล่ห์กว่าที่เราคาดไว้ เขาเป็นคนชั้นต่ำที่ทำได้ทุกอย่างเพื่อบรรลุเป้าหมาย เจ้าเล่ห์ชั้นต่ำก็ถูกของเจ้า งั้นข้าก็จะเริ่มแผนต่อไปของข้าก็แล้วกัน ราชายิ้มเหรอ พอแล้ว ข้าจะลงมือด้วยตัวเอง ท่านราชากำลังใช้พลังของท่านเอง นั่นบ่งบอกว่า จุดจบของทวีปไททาเนีย ประเทศไซฟาน เมืองการค้า ทอโทเลโด อะไรน่ะ ก้อนความมืดนี่มัน มันเพิ่งตกมาจากฟ้า ไอ้ก้อนนี่น่ะเหรอ เออข้าก็เห็นเหมือนกัน เฮ้เดี๋ยว มันกำลังปลิ สัตว์ประหลาด ใครก็ได้เรียกทหารที ไม่ เดี๋ยว ด้านนี้ยังมีอีก ไม่จริง กองทัพ เรียกกองทัพ เอออ้อ อ้อ ไม่ อย่าเข้ามาใกล้ อ้า นี่พี่ ข้างนอกเอะอะเนอะเออ รอนี่นะ พี่จะไปดูก่อน ฮีท แม่ เกิดอะไรขึ้น หนีเร็ว พาแม่หนีไปจากที่นี่ ทำไม เร็วเข้า อย่ามองกลับมา รีบหนีไป ไป พี่ฮะ ไปสิ หลายชั่วโมงต่อมา เกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ย เออ จะยังไงก็ช่าง หนีไปให้พ้นพวกมันก็พอ หนีไปไหนล่ะ เมืองใกล้ๆก็ถูกโจมตีด้วยเหมือนกัน ถึงจะเป็นเมืองหลวง แต่สภาพสิ้นหวังแบบนี้ ข้าได้ยินว่าประเทศอื่นก็อยู่ในสภาพเดียวกัน เขาบอกว่าทวีปไททาเนียจบแล้ว ใครจะรู้ เราอาจจะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่รอดก็ได้
ถ้าแบบนั้นลองเชื่ออีกข่าวลือดูไหม ถ้ายังรอดอยู่ให้ตรงไปตรงกลางทวีป คนต่างโลกเขาบอกมา
คนที่พวกทหารที่ตายเอ่ยถึงน่ะเหรอ คิดดีแล้วเหรอที่จะไปเชื่อ
หนูเชื่อ หนูรอดจากเรื่องนี้ได้แน่ แล้วล้างแค้นให้แม่ของหนู ไปกันเถอะ ความหวังสุดท้ายที่เหลืออยู่ของเรา เชื่อในคนต่างโลก ถ้าสุดท้ายแล้วข่าวลือเป็นเรื่องโกหก ไม่ว่ายังไงยิ่งเราเข้าใกล้ตรงกลางของทวีปมากเท่าไหร่ พวกสัตว์ประหลาดก็ยิ่งได้หลังมาเท่านั้น อ้อ ฮะ ฮะ พี่ โอ้ย หน่อยแก ข้าไม่อยากจบแบบนี้ นี่มันช่าง สิ้นหวัง เจ็บปวด และน่ากลัว มีหน้าล่ะ ทำไมแม่ถึงบอกให้หนี พี่ฮะ เมน อย่าไปนะเมน ข้ายังไม่อยากตาย มันน่ากลัว เจ็บปวด ช่วยข้าด้วย ทำไมข้าต้องเจอเรื่องพวกนี้ด้วย คนต่างโลกโกหก หนีไปเมน อยู่ต่อไปนะ แม้จะอยู่ตัวคนเดียว เธอทำได้เยี่ยมเลยนะ ค่ะ คุณคือ คนต่างโลกเหรอ ไม่จำเป็นต้องจัดการพวกมันทั้งหมด แค่เปิดทางให้หนีก็พอ เอาละไปกันเถอะ ไปไหนล่ะ ไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกแล้ว พวกสัตว์ประหลาดหายไปแล้ว เจ้าพวกเดดเมลนี้น่ะเป็นผลงานทางเวทมนต์ เพราะงั้นพวกมันเข้ามาไม่ได้หรอก ประเทศนี้ใช้เวทมนต์ไม่ได้ เก่งมากที่มาไกลถึงขนาดนี้ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศดาบ้า
กองทัพเดดเมลจำนวนมากถูกปล่อยมาโดยราชาอันเดส ประเทศเวทมนต์ไลเนล ประเทศเทพศักดิ์สิทธิ์ฮิมเซล และประเทศแห่งกฎหมายไซฟาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาณาจักรถูกยึดครอง ทวีปไททาเนียล่มสลายโดยสิ้นเชิง ถูกกลืนกินเสียสิ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่คนอื่นคิด แต่ทว่าแสงสลัวแห่งความหวังยังคงอยู่
พวกสัตว์ประหลาดหายไปแล้ว
ประเทศคนเถื่อนดาบ้า กับคนทั่วไปแล้ว ดินแดนนี้คือที่ที่ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ คือความหวังสุดท้าย แคมป์ผู้ลี้ภัย ประเทศดาบ้า
เฮ้ พวกเรา มีคนมาใหม่ละ คนพวกนั้นเป็นใครกัน ก็เหมือนพวกเจ้า ผู้รอดชีวิตจากทั่วโลก เอ๊ะ งั้นก็หมายความว่าโลกนี้เหลือคนแค่นี้เหรอ ไม่หรอก ยังมีคนเหลือบนโลกอีกมาก ตอนนี้ทุกคนกำลังช่วยกันปกป้องพวกนั้นอยู่ หรือว่าเจ้าจะเป็นคนต่างโลก เอ๊ะ ใช่แล้วล่ะ อีกคนหนึ่งอายุน้อยกว่าข้าซะอีก
งั้นฉันฝากที่เหลือด้วยนะ
โอเค ผู้หญิงพวกนี้คือความหวังสุดท้ายจริงเหรอ แต่ว่า
ท่านฮินานะช่วยข้านิดหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ เขาพูดคุยกับพวกผู้ใหญ่เหมือนเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันเลย นี่ เจ้าฮินานะใช่ไหม คะ เจ้ามีพวกพลังวิเศษหรือไง พลังวิเศษเหรอ คิดว่านะ ถ้าคิดว่าตัวฉันเองเป็นแค่คนธรรมดา ไม่มีทางอะไม่งั้นพวกผู้ใหญ่ไม่มาขอพึ่งเจ้าหรอก เจ้าต้องมีบางอย่างแน่ สอนข้าทีเถอะ ข้าก็อยากได้พลังเหมือนกันนะ แล้วจะเอาพลังไปทำอะไรล่ะ ข้าจะเอาไปสู้กับพวกเดดเมล เพื่อล้างแค้นให้แม่ข้า แก้แค้นเหรอ
เช่นนั้นเอง เจ้าถึงอยากได้พลัง มีอยู่ทางหนึ่งที่เจ้าจะได้พลังมาในเวลาจำกัด
อะไรนะ
คือจ่ายราคาให้กับสปิริตแล้วเป็นนักเวท
ข้าเป็นนักเวทได้เหรอ เนี่ย นี่ ทำไมบอกไปอย่างนั้นล่ะ
ก็ถ้าข้าช่วยนางได้ข้าก็คงไม่บอกหรอก เด็กๆไม่ควรถูกเอามาพัวพันกับสงคราม ยังไงซะการอยู่รอดของมนุษยชาติก็เป็นเรื่องหลัก พวกคนที่มีใจอยากสู้แม้ว่าจะเป็นเด็กก็ควรเข้าสู่สนามรบด้วยความตั้งใจที่จะสู้จนตัวตาย
สู้จนตัวตาย
ฟังนะเมื่อทำสัญญากับสปิริตยิ่งจ่ายมากก็ยิ่งได้รับพลังมากกับเด็กอย่างเจ้าราคาสูงที่สุดก็คงเป็นอายุไข พอเถอะหน้าตาลุงใครมาจับข้ามีมารยาทหน่อยทท่านซาซาเอะ แต่นี่มันจำเป็น
เงียบนะ ไปซะ
เออ ไปก็ได้
นี่เธอฉันไม่แนะนำให้ทำสัญญาแล้วเป็นนักเวทนะ ทำไมล่ะ เพราะถ้าเธอเป็นนักเวทด้วยวิธีนั้น เธอก็จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดแบบฉันไง สัตว์ประหลาด ข้าไม่สนว่าจะเป็นอะไร ถ้าข้ายังฆ่าพวกมันได้ ดูเธอจะยังไม่เข้าใจสินะ กลายเป็นสัตว์ประหลาด มันหมายถึง วันหนึ่งเธอจะไม่ได้อยู่กับคนที่เธอรัก จะไม่ได้อยู่กับคนที่รัก พี่ฮะ ผมก็ไม่เอา ผมไม่อยากแยกจากพี่ เมน แต่ฉันรู้นะ ว่าเธอรู้สึกยังไง ใจเย็นก่อนเถอะ เรายังมีเวลา ท่านซาซาเอะ คุณฮินานะก็ด้วย เราจะไปชมกันแล้วนะ ปราสาทดาบ้า ไม่นานนี้ ผู้ลี้ภัยจากไซฟานได้มาถึงแล้ว เออข้าคิดว่าทางเหนือของทวีปน่าจะพินาศหมดแล้ว ดีเลยที่เราช่วยพวกเขาไว้ได้ ถึงจะน้อยนักก็ตาม ทั้งหมดนี้เป็นเพราะได้แผนของท่านซาซาเอะ เดดเมลเป็นผลผลิตจากเวทมนต์ พวกมันก็เลยเข้าดาบ้ามาไม่ได้ เพราะที่นี่ใช้เวทไม่ได้ เอาตามตรง เราก็คิดไม่ถึงเลย เพราะได้ซาซาเอะคุงที่ฉุกคิดขึ้นมาได้ และราชาดาบ้าก็ยินยอมด้วย เราเลยรอดมาได้จนถึงตอนนี้
แต่ยังไงเสียวิกฤตก็ยังไม่จบ ผู้ลี้ภัยเพิ่มขึ้นทุกวัน เราอาจจะยินดีกับเรื่องนั้น แต่ว่าโชคไม่ดีที่ดาบ้าขาดแคลนทรัพยากร โดยเฉพาะอาหาร มันเริ่มไม่เพียงพอแล้ว ถึงเราจะตั้งใจรวบรวมอาหารมาจากเพื่อนบ้าน เออ อย่างมากที่สุด อาหารของเราก็จะหมดในหนึ่งปี นอกจากนี้เราต้องตัดสินใจก่อนว่าจะรักษาป้อมไว้จนเราตายกันหมด หรือลองเสี่ยงไปจัดการราชาอันเดสด้วยกำลังทหารที่เหลือ เสี่ยงเหรอ
แต่เรามีโอกาสที่จะชนะด้วยเหรอ โอกาสอาจจะน้อยมาก
อีกทั้งเราขาดอาวุธที่จะเอาไว้สู้กับพวกเดดเมลอย่างมากมาย ดังนั้นข้าจึงขอเสนอว่าหากใครที่มีใจอยากสู้ก็ควรจ่ายราคาแล้วเป็นนักเวท ข้าก็ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นหรอก แต่ทว่าข้าคิดทางอื่นไม่ออกแล้ว ถ้าใครมีแผนดีกว่านี้ก็เสนอมาเถอะ ดูท่าจะไม่มีใครคัดค้านนะ ซาซาเอะ เจ้าเป็นใคร เรากำลังอยู่ระหว่างประชุมนะ เราเจอแล้ว เราเจอแล้ว อย่างที่เจ้าคาดไว้เลย เราเจอมันแล้ว
เอาละ
พวกเราไปกันเถอะ
ไปไหน
เธอเคยไปมาแล้วฮินานะจัง ถ้ำบูชาด้านในของปราสาทดาบ้า
ฉันเคยไปมาก่อนเหรอ
ในนั้นมีอะไร อีกแผนหนึ่งของฉันไง ถ้ำบูชาด้านในปราสาทดาบ้า ฉันคิดมานานแล้วละว่าทำไมเราถึงใช้เวทในปราสาทไม่ได้ แม้พลังเวทจะสูงยังไงก็ถูกยับยั้งไว้ บางทีเหตุผลอาจจะไม่ใช่แค่มีพลังที่ยิ่งใหญ่มาขัดขวาง แต่เพราะมีบางอย่างที่ทำให้เวทมนต์ไร้ผล และผมคิดถูก
นี่มัน
ชัดแล้วว่าสิ่งที่อยู่ที่นี่ก็คือมิสทริล
ถ้าทั้งหมดนี้เป็นมิสทริลแล้ว
เออเราจะสร้างอาวุธได้มากพอสำหรับทุกคน และยังเหลือไว้อีกเยอะด้วย
ถ้ามีสิ่งนี้เราก็มีโอกาสชนะสูงขึ้นมากเลย แต่ถ้านี่เป็นต้นกำเนิดทำให้ประเทศดาบ้าใช้เวทมนต์ไม่ได้
ใช่ พื้นที่ปลอดภัยก็จะลดลงถ้าเราเอาไปทำอาวุธ และที่สุดพื้นที่ปลอดภัยก็จะหายไปเลย
พูดอีกอย่างก็คือการสู้กับเรดเมลก็จะหมายถึงการตัดทางถอยของมนุษยชาติสินะ ข้าไม่สนใจหรอก ยังไงก็ฆ่าได้ หรือถูกฆ่าอยู่แล้วนี่
จริง ไม่ แค่นี้เราไม่ชนะหรอก
เอ้ย
ฝั่งศัตรูมีผู้พิทักษ์ระดับสูงอยู่ น่าปวดหัวนะ เราไม่เป็นคู่มือให้พวกนั้นเลย
แล้วต้องทำยังไงล่ะ
เราจะใช้เวลาที่เหลือให้เกิดผลสูงสุด จนกว่าจะปีหน้าเมื่อสงครามเริ่มขึ้น เราจะแข็งแกร่งขึ้น พี่สาวกับราชาดาบ้าจะไปฝึกกับคุณโจบส์นักรบในตำนาน งี้นี่เองเรียนรู้วิชาลับ ฮินานะจังจะเอามิสทิวจำนวนมากไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อพัฒนาอาวุธใหม่
อาวุธใหม่
คุณชูก้ากับคุณพอก้าจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการร่วมมือแบบแฟมิเลียสำหรับสงครามกับเดดเมลที่กำลังจะมา
เข้าใจแล้ว
ส่วนพวกคุณที่เหลือช่วยเหลือผู้คนข้างนอกต่อไป พวกเราจะเป็นกำลังให้ทุกคนแน่นอน และผมจะ หาไม้เท้าใหม่ ผมยังใช้เวทเดิมไม่มีไม้เท้าได้แต่ว่าภาระกับร่างกายมันก็จะสูง ผมถึงอยากได้ไม้เท้าใหม่ ยิ่งได้ยินมาว่ามีไม้เท้าที่จะช่วยเพิ่มพลังเวทให้ผู้ใช้ด้วยแล้ว
ใช่ นั่นคือไม้เท้าล้ำค่า ข้าจะอธิบายให้ฟังเอง
ผมจะเอาไม้เท้าล้ำค่านั่นมา และมีพลังมากพอที่จะสู้กับราชาอันเดด ผมติดต่อพวกคุณแม่ไม่ได้ตอนที่พวกเดดเมลโจมตีผมเป็นห่วงเรื่องนั้นแต่ว่า ก็เหมือนที่แม่เชื่อในตัวผมผมก็จะเชื่อในตัวแม่และทำสิ่งที่ต้องทำ ไม่ต้องห่วงผมมั่นใจว่าแม่จะใช้ความรู้ได้เป็นอย่างดีเพื่อรวบรวมสหายร่วมรบที่ทรงพลังมาร่วมกับเราได้มากมาย
เออฉันก็เชื่อในตัวพี่เหมือนกัน เราก็เชื่อว่าแผนของท่านซาซาเอะดีที่สุด
เอาละทีนี้เราก็ตัดสินใจกันแล้วเริ่มลงมือได้เลย เพื่อให้มั่นใจว่าในอีกหนึ่งปีต่อจากนี้เราจะชนะ ไม่กี่วันต่อมา
งั้นพวกเราไปแล้วนะ ฮินานะปกป้องพวกเขาด้วย ค่ะ คิดซะว่ายังไงซะปลายทางเราก็เหมือนกันแล้วนะ เอาละ หนูก็ต้องเริ่มเตรียมการแล้วด้วย ฮิจัง มากับฉันสิอะไรนะฮินานะ ฉันอยากให้เธอช่วย อย่างที่รู้ฉันคิดอยู่ว่าพวกผู้ใหญ่บอกว่าพวกเด็กๆไม่ควรจะต่อสู้หรือไม่พวกเด็กๆก็ควรสู้จนตัวตาย พวกเขาให้ทางเลือกเรามาแค่สองทางเพราะพวกเขาคิดว่าเราเป็นแค่ภาระ มันน่ารำคาญและผิดหวังคิดงั้นไหม ฉันก็เลยคิดเรื่องการสร้างอาวุธลับที่จะทำให้เรา สามารถสู้กับพวกเดดเมลได้เหมือนกัน
ก่อนทวีปไททาเนียจะล่มสลายก่อนหน้านั้นสักพัก สมาชิกสี่คนของครอบครัวฮัตสึชิมะกำลังใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ก่อนที่จะไปประชุมกับพวกสี่มหาประเทศผมอยากจะยืนยันบางอย่างกับทุกคนก่อน อะไรล่ะ คำถามนี้จะถามครั้งเดียวจะไม่ถามอีกเป็นครั้งที่สองอยากให้ทุกคนตอบอย่างจริงจัง ทุกคนอยากช่วยโลกนี้จริงๆไหม
ทำไมมาถามแบบนี้ตอนนี้เนี่ย
เพราะสี่มหาประเทศกำลังจะเป็นหนึ่ง ศัตรูที่เหลืออยู่ก็คือพวกเดดเมล หรือราชาอันเดด หรือพูดอีกอย่าง ศึกหน้าจะเป็นศึกสุดท้ายแล้ว
เราเข้าใจเรื่องนั้น เขาก็เลยถามไง ว่าทำไมเพิ่งจะมาถาม
ไม่ พวกแม่ไม่เข้าใจ ศึกสุดท้ายนี้มันต้องชั่งใจมากกว่าศึกอื่นที่เราสู้มา โดยเฉพาะ มีโอกาสสูงมากที่จะเสียคนสำคัญไป
คนที่สำคัญจะเสียไปงั้นเหรอ นั่นก็ เราก็ไม่ต้องการหรอก แต่ว่าเราหนีจากศึกนี้ไม่ได้ คนอื่นกำลังต่อสู้ หรือจะพูดให้ถูก เราไม่มีที่ให้หนีแล้ว เขาพูดถูก สุดท้ายพวกเดดเมลจะยึดครองโลกได้ เราต้องร่วมมือกับทุกคน เอาชนะพวกมันก่อนที่จะเป็นแบบนั้น
ไม่หรอก มีที่ปลอดภัยอยู่นะ จริงๆแล้ว ผมเจอวิธีพาพวกเรากลับไปโลกเดิมได้แล้ว ยิ่งกว่านั้น โลกนี้กับโลกนั้น เวลามาเดินต่างกัน โลกของเราที่ผมดูคร่าวๆ มันค่อนข้างจะเป็นสภาพเดียวกับเวลาที่เรามา
ก็หมายความว่าเวลาในโลกนี้ผ่านไปเร็วกว่าโลกจริงของเรา
ถูกแล้วละ ถ้าเรากลับไปโลกเดิมตอนนี้ เราก็จะได้ชีวิตประจำวันที่เราเสียไปในวันนั้น บริษัท โรงเรียน เราสามารถดำเนินชีวิตต่อจากช่วงที่เราจากมาได้เลย ผมถึงได้อยากให้คิดเรื่องนี้ให้ดี ว่าจะอยากมีส่วนร่วมกับเรื่องที่อาจจะเป็นศึกสุดท้ายที่ยากที่สุดหรือเปล่า
จริงๆแล้วแม่อยากรู้คำตอบของเธอมากกว่านะ เธอน่าจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว เราปล่อยให้ผู้คนอยู่ในปัญหาไม่ได้หรอกนะ และเราก็รู้ด้วยว่าเธอให้ความสำคัญกับพวกเรามากกว่าคนอื่น แต่เธอก็ยังถามคำถามนั้น ก็หมายถึงเธอพบคำตอบในใจอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
สมเป็นแม่ ผมปิดบังแม่ไม่มิดจริงๆ ตามจริงแล้ว ผมอยากให้ทุกคนกลับไปที่โลกเดิม แต่ผมตั้งใจจะกลับไปผ่านศึกสุดท้าย แม้จะเป็นผมแค่คนเดียว
ทำไมล่ะ นั่นไม่เหมือนนายเลยนะ
ผมก็ยังไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน แต่ว่าสัญชาตญาณมันกำลังบอกผมว่า ผมไม่อาจหนีจากศึกนี้ได้ มันบอกผมว่า ผมต้องฆ่าราชาอันเดด
ซาซาเอะ งั้นเหรอ นี่คือคำตอบของเธอสินะ ถ้าอย่างนั้นเราก็มีคำตอบแล้วล่ะ มาร่วมมือกันเถอะนะ แล้วกลับโลกเดิมอย่างปลอดภัย ถ้าเราไม่อยู่ด้วยกัน มันก็ไม่มีความหมาย เธอพูดถูก
ผมรู้อยู่แล้วว่าทุกคนต้องพูดแบบนั้น
ยิ้มเจ้าปัญหาที่ซาซาเอะแสดงออกมาตอนนั้น ฉันไม่แน่ใจว่ามันมีนัยยะอะไร แต่ต้องมีอะไรแน่ ฉันมั่นใจ ครั้งนี้ฉันต้องเก่งขึ้นจริงๆแล้ว พี่คานะกับพี่นานะก็เก่งขึ้นในแบบของตัวเองอยู่ แต่ฉันก็ยังแพ้ ฉันยังขาดบางอย่างอยู่ ฉันถึงต้องหาเจ้าสิ่งนี้ที่ฉันขาดไปจากการฝึก และมีพลังที่แท้จริง เฮ้ย แดกเตอร์ มาเต็มที่กับการฝึกกันเถอะนะ หือ เอ๋ แดกเตอร์ ไปไหนนะ พอมาคิดดูว่าเขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ขึ้นเรือ บางทีเขาอาจจะเมาเรือ และออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกก็ได้ หือ ทำอะไรของเธอน่ะ แดกเตอร์ มานะโกะ มานี่มานี่ มีอะไรน่าสนใจให้ดูละ อะไรน่าสนใจงั้นเหรอ ฉันว่าห้องนี้มัน ห้องของซาซาเอะ เอ๊ะ นั่นมันอะไรน่ะ ฮะ ไม่รู้เหรอว่าเขาทำอะไรกัน ฉันรู้ว่าเขาทำอะไรแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่เห็นคนใกล้ตัวทำอะไรแบบนี้ ฉันจะไปหยุดพวกเขา หยุดเลย ยายโง่ อย่าทำเรื่องไม่จำเป็นสิ แต่ว่า ดูที่นางสิ นางดูมีความสุขนะ แต่ไม่น่าจะมาทำกันตอนนี้นี่นา นั่นไม่สำคัญหรอก นักรบน่ะ ตายได้ทุกเมื่อ เจ้าต้องทำทุกอย่างที่อยากทำตอนที่ยังทำได้ เจ้าจะได้ตายอย่างสงบไง เฮ้ย อย่าเพิ่งมีอารมณ์ตอนนี้สิ จะฉันเปล่านะ อย่าโกหกนะ กลิ่นมันบอกนะ แต่ก็นะ ข้าเข้าใจความรู้สึกของเจ้า ข้าเกลียดคนโกหก แต่ว่า ซาซาเอะมีเสน่ห์มากขนาดนี้ แม้คนที่เกลียดคนโกหกอย่างข้าก็ยังถูกดึงดูดเลย มีครั้งแรกกับเขาด้วยกันดีไหม อย่ามาเล่นมุกเนี่ย ไม่ขำนะ แม้นะโกะข้าก็ไม่ได้โกหกนะ ข้าชอบเจ้า แต่ว่า เจ้าไม่ควรโกหกตัวเองนะ โกหกตัวเอง หรือมันจะเป็นสิ่งที่ฉันขาดไปนะ
หือ นั่นมัน เราเห็นแล้ว เกาะเซลเดียน
งั้นมันก็ถูกทิ้งร้างอยู่นอกทวีปไททาเนียสินะ สิ่งจำเป็นที่จะเอาชนะราชาอันเดสได้อยู่ที่นั่นหมดแล้ว
แต่ในขณะเดียวกันไม่มีใครเคยรอดกลับมาหลังจากเหยียบเข้าไปในเกาะเซลเดียน อีกชื่อหนึ่งก็คือเกาะต้องห้ามแห่งความตาย
มาเลย ข้าพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อแข็งแกร่งขึ้นแล้ว